คือมันเป็นจังหวะที่เขาเรียกอะไรนะเหมือนกับพอปูนมันจะมาเขาเอี้ยวหลบกันหมดเลยในรถโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอะลองฟังเสียงเซนคนเห็นเหตุการณ์หน่อยฮะ
ขายของตรงนี้แหละครับ
ได้ยินเสียงยังไงพี่ตอนนั้น
ตอนนั้นผมก็ ผมก็มองไปมองไว้สักพักหนึ่งรถมันก็มันจะไปคู่กันไงก็ไม่รู้ ก็ได้ยินเสียง
พักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาครับ
มิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม วาระสมัย มหาราชาวชิรเกล้าของชาวไทย ร้อยรวมใจชนทั้งหลายถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหารและพนักงาน การท่าเรือแห่งประเทศไทย
ขออัญเชิญเทพเทวัญทุกชั้นฟ้า อาราธนาพระไตรรัตน์ประภัสสร อำนวยผลดลบันดาลประทานพร นิรันดรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ คณะผู้บริหาร พนักงานและลูกจ้าง ธนาคารออมสิน
จรัสฟ้าแสงการุณบุญส่องล่า ร่มพาราพระทรงฉัตรพิพัฒสมัย มั่นคงชาติภูวนาถปกผืนผ้าไทย มงคลชัยพรเกริกฟ้าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างสำนักงานกสทช.
น้อมอธิษฐานจิตด้วย ภักดี ขอพระบารมี เกริกล่า จตุรพิธพรศรีสิริสวัสดิ์ดลทะอยู่คู่ฟ้า ปกเกล้าปวงสยาม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
เราเราวิ่งไปด้วยกันเถอะ เคียงข้างก้าวไปพร้อมกันฉันเธอ ในวันหนึ่งคงจะได้เจอ ทางที่เธอได้ส่องประกาย
ขอบคุณคนไทยที่ช่วยพาพวกเขากลับสู่ระบบการศึกษา ผ่านโครงการ พี ที ที Virtual Run ลมหายใจเพื่อน้อง กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
เราชอบคิดถึงวันเก่าๆ คุณล่ะ คิดถึงไหม ลองอีกรอบมอส ใหม่ แอร์มีนโก ไฟว์ มี ห้ากลุ่มสารอาหาร ผมได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วคุณล่ะ ได้ทำในสิ่งที่รักหรือยังแอลลีนโกไฟว์
อ้าวเด็กใครเข้าแล้วกดไลค์กดใจหน่อยแล้ว
เมื่อไหร่พ่อจะกลับ
เฮ้ยโดนลูกพี่ปะเนี่ย
เดี๋ยวรอพ่ออยู่นะ
ไปวัยรุ่น เลิกเหล้ากลับบ้านไปหาลูกกันดีกว่าครับ น่ารักขนาดเนี้ย
บอยเขาชอบฝีมือแม่
แต่ก่อนน่ะอร่อยได้ไม่สุด เพราะเสียวฟัน
จนมาใช้เซนโซไดน์มัลติแคร์ที่มี ห้า คุณประโยชน์ในหลอดเดียว
ช่วยลดการเสียวฟัน
แถมลมหายใจหอมสดชื่น
เซนโซไดน์มัลติแคร์ลองเลย
หอมหอมนุ่มนุ่ม
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไมล์อ่อนละมุนยาวนานจากสารสกัดธรรมชาติ เผยความสดใสที่ซ่อนในตัวคุณ
พร้อมถ่ายครับ
ใหม่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มอัลเตอร์ไมล์ by เบบี้ไมล์
เค เอฟ ซี เสนอ All in One Bucket พบกับวิงแซบสี่ชิ้น ไก่ทอด ห้า ชิ้น เฟรนช์ฟรายส์และมันบด จัดเต็มขนาดนี้ใครๆก็อิน All in One Bucket เพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
เธอเธอ
อ๋อ ไม่กินปาก
สุขภาพช่องปากมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี สดชื่นสบายปาก สูตรใหม่ต้องลอง
แอปอะไรทำให้ชีวิตคุณสะดวกขึ้น แอป Home Service เรียกช่างได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แม่บ้านก็มีบริการค่ะ
ล้างแอร์ก็มีครับ
สะดวกมาก โหลดเลยทั้ง สาม แอป ครบจบเรื่องบ้าน เรื่องบ้าน Home Pro คือคำตอบ
การถกเถียง ไม่ใช่การทะเลาะ แต่คือบทสรุปเภสัช Advanced Whitening Serum บทสรุปสำหรับผิวหน้า ถามผิวหน้าคุณสิ ผิวหน้าคุณเท่านั้นที่รู้
แชมป์จะได้ล้างตา หรือผู้ชนะจะได้ย้ำชัยศึกแห่งศักดิ์ศรีใครจะเป็นแชมป์ตัวจริงในกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง หก สิงหาคมนี้ หกโมงเย็นเจอกันมันแน่
ไดคิน
โปรแรงเปิดเมืองลดสนั่น สี่ วันเท่านั้นที่โลตัส สะโพกหมูและหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ดาวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่มถุงละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท แอล จี Smart ที วี ลดราคา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากราคาปกติ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ว้าว กาแฟเขาช่อง ทรี in วัน สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม
โอเค
เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
ออร่าบี
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral-B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน สาม วัน ใหม่ Oral-B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน สาม วัน
อยากออกไปสนุกแต่อากาศร้อนทำให้ผมมันและคัน ใหม่ Dove Fresh Nourishment ช่วยลดความอับชื้นและอาการคันหนังศีรษะ Refresh ผมสดชื่น นุ่มถึงปลาย Dove แชมพู micellar ยอดขายอันดับหนึ่ง
เลแม็กซ์ Extra Crunch กลิ่นปูผัดผงกะหรี่ ความมันครั้งใหม่ กรอบแน่นกับแผ่นหยักใหม่สะใจทุกครั้งที่ เลแม็กซ์ Extra Crunch ธรรมดาโลกไม่มัน
สนับสนุนโดย ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน แผลสดแผลที่มีหนองใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน ใหม่ สีสเปรย์ เอ ที เอ็ม กันวาไนซ์ ทู อิน วัน ปกป้องทุกงานเหล็กจากสนิม น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์วันนี้ร้านทำผม ซึ่งเจ้าของร้านไม่อยู่นะฮะแต่ปรากฏว่าก่อนจะให้ดูภาพ คือเจ้าของร้านไปข้างนอก แล้วเพื่อนบ้านก็ดีมาก คือเพื่อนบ้านโทรศัพท์ไปหาเจ้าของร้าน เธอเธอเธอรับสมัครช่างทำผมใหม่เหรอปรากฏ